ระหว่างสาวหมวยกับสวยคมอย่างไหนเร้าใจกว่ากันค่ะ
ดูดิสับสนทั้งทางเพศเลยเนี่ย ใครชอบสวยคมยกมือครับสวยคมครับ โอ้ยเยอะนะ
โอ้
เอาลงเอาลงใครชอบหมวยครับขาวหมวยยกครับ
ค่ะ
ก็ไม่น้อยนะ
ก็มีบ้างนะคะ
เออนะ
เอาล่ะ ถ้าเลือกกันไม่ได้อย่างนี้นะคะ ต้องมาปรึกษากูรูความรักของเราค่ะ ขาวหมวยกับสวยคม มันจะเป็นยังไงดีคะคุณหมอ
ที่จริงตอบยากนะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นรสนิยม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามองก็เคยมีคำพูดว่า ผิวพม่าตาแขก
อืม
นะครับหุ่นแบบฝรั่งเนี่ย perfect นะไหมผิวพม่าผิวพม่ามันมันขาวหรือว่าไม่ขาว มันขาวแต่ขาวแบบเนียนๆขาวแบบนวลๆนะไหมไม่ขาวจั๊ว
ขาว
ตาแขกเนี่ยโอ้โหคมกริบเลยนะครับเจอปุ๊บบาดชั่วเลยนะเห็นตาปุ๊บบาดเข้ามาตาเราเลยนะถ้าเกิดหุ่นแบบฝรั่งเนี่ยขายาวสูงยาวเข่าดีนะไหม อ่าหุ่นแบบอย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับนะ อันนั้น perfect ไหม แล้วถ้าเกิดเรามานั่งดูนะครับนางงามจักรวาลเนี่ย ถ้าเกิดใครติดตามนางงามจักรวาลนะที่ได้นี่นะอินเดียครับ บ่อยมากเลยนะครับต่อมาเวเนซุเอลาครับ ประเทศอื่นนี่ก็แบ่งๆไปถ้าเราดูสองประเภทเนี้ยของประเทศเนี้ย อันดับที่แรกก็คือจะเห็นว่าหุ่นนี่โอ้โห หุ่นแบบแบบที่ตะกี้บอกถูกต้องไหมครับ ผิวเป็นไงครับผิวก็เนียนๆไม่ขาวมากตาเป็นไงตาคมเลย
อืม อืม
ถ้าเกิดเรามองทั่วโลกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทั่วโลกจะชอบแบบนะครับ สวยคมนะครับคือมองแล้วมันเห็นชัดนะครับ ฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยนะครับมาแต่งงานเนี่ยไม่แต่งงานกับสาวๆผิวขาวนะครับเพราะว่าอะไรเขามีเยอะ แต่ถ้าเกิดคนทางตะวันออกเนี่ยนะ อะไรขายดีที่สุดรู้ไหม whitening ครับ ทำยังไงขอให้ขาวไว้ก่อนไม่ว่าจะฉีดไม่ว่าจะขัดไม่ว่าจะอะไรขาวไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคนแถวๆทางนี้ชอบอะไรขาวๆที่จริงแล้วไม่มีอะไรเขาบอก the grass always greener on the other side ถ้าเกิดคุณแบบไหนคุณก็ชอบตรงข้ามกับคุณเพื่อให้รวมแล้วเป็นหนึ่ง นะแต่จะรักขาวสวยหรือว่าจะรักสวยคมขอให้รักจริงก็พอแล้วนะมันก็มองแล้วสวยเองแหละ
อืม
อ่าขอเสียงปรบมือให้คุณหมอด้วยนะครับ
จริงๆแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ใช่ มันก็แล้วแต่สเปคคนนะคะว่าจะชอบแบบไหน
ครับ บางคนหาคนที่ถือว่าเป็นคนที่ perfect ผู้หญิงที่ perfect แต่จริงๆแล้ว perfect เนี่ยมันไม่มีโลกหรอกบางคนนะเขาเรียก
อืม
imperfection น้อยๆเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่รวมตัวแล้ว perfect สำหรับเราก็ได้